ทุกคนคะจะบอกว่า เห็นผมสวยๆแบบนี้ ตัวนี้ ต้องคู่กับสูตรดั้งเดิมสูตรดั้งเดิมช่วยในเรื่องของ หนังศีรษะช่วยในเรื่องของรูขุมขนเนี่ยค่ะรูผมอะค่ะ รากผมให้รากผมแข็งแรงอันไหนไม่แข็งแรงมันเอาออกอันไหนที่แข็งแรงอยู่แล้วมันไปทำให้รากผมแข็งแรงมากนะคะแล้วอันนั้นสระครั้งแรกอันนี้สระครั้งที่สองเป็นยาสระเราไม่ใส่ครีมนวดนะคะเป็นยาสระค่ะทุกคนเราใช้สมุนไพรแท้ๆนะคะใช้สมุนไพรที่คุณบอกว่านิ่มสงสัยแม่ใส่ครีมนวดไม่ใช่ค่ะน้ำมันกุหลาบค่ะ นะคะอีฉันลงทุนไหมคะใส่น้ำมันกุหลาบให้ค่ะนะคะเพราะว่าอยากให้ลองก่อนว่าโอเคไหมถ้าโอเคใช้เซรั่มประกอบนะคะอันนี้สูตรที่2จะช่วยให้เส้นผมเราเห็นไหมทุกคนดูนะไม่ต้องเข้าร้านเสริมสวยเลย นะคะไม่ต้องเข้าร้านเสริมสวยเลย เห็นไหมนี่สำหรับฉุกเฉินไงจริงๆก็เข้าเหอะช่างเสริมสวยเขาจะได้มีรายได้นะเข้าเหอะเข้าเหอะแต่จะบอกแค่ว่าถ้าเราเนี่ยมาเที่ยวแบบนี้จะไปให้เข้าร้านเสริมสวยคุณบ้าไปแล้วเนี่ยค่ะนะคะแล้วก็ใช้อันนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ คู่กันโอ้ฟินมากตอนนี้มีโปรนะคะทักทีมงานนพเก้าได้เลยถ้าไม่ดีบอกอีฉันนะคะเดี๋ยวคืนเงินให้ถ้าเกิดใช้แล้วไม่ฟินบอกอีฉันเดี๋ยวคืนเงินให้นะจ๊ะไม่ต้องไปเอาเงินกับทีมงานฉันเพราะคุณไม่มีสิทธิ์ได้คืนเลยเพราะคุณจะฟินหนักมากนะคะ